การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันพุธกลางวัน หรือเกิดในวันใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมเวลาเกิดนะครับ เพราะการนับเวลาและวันเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นมีความแตกต่างกันครับ คุณจะได้ทราบและจะได้เลือกรับชมคลิปคำทำนายได้ตรงกับวันที่คุณเกิดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากันนะครับ เราฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานครับ คนเกิดวันพุธกลางวันกับไพ่ Temperance ครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ บางคนจะเจอกับความสับสนวุ่นวายใจ บางคนจะเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์จะต้องเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับ เจอการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณในการทำงานทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับ การทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แม้จะเจอการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามากระทบดวงชะตาการงานก็จริงอยู่นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั้น จะนำพาคนเกิดวันพุธกลางวันไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่า ไปเจอกับโอกาสที่ดีกว่าในเรื่องงานครับ ไพ่ราชาแห่งถ้วยครับ จะเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะ เจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่จะผ่านเข้ามาทางความสามารถนะครับเรียกได้ว่าความสามารถของคนเกิดวันพุธกลางวันเองนะครับที่จะดึงดูดหรือนำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันนั่นเองสิ่งเดียวที่ขวางกั้นคนเกิดวันพุธกลางวันกับความสำเร็จนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นรู้สึกท้อแท้รู้สึกจมปลักอยู่กับความหดหู่ใจหรือความผิดหวังในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆในอดีตหรือในสิ่งที่คุณนั้นกำลังเผชิญอยู่นะครับต้องจำไว้ว่าความผิดหวังไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความผิดหวังไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวหรือการพบเจอกับความก้าวหน้าในสายอาชีพทุกอย่างผ่านมาแล้วจะผ่านไปในช่วงแปดจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้ก็เช่นกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์เจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จริงอยู่ครับแต่สถานการณ์เหล่านี้ผ่านเข้ามาแล้วก็จะผ่านพ้นไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นสำคัญกว่านั่นก็คือการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานมองเห็นช่องทางที่จะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงแปดจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาคนเกิดวันพุธกลางวันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆครับแม้ในเบื้องต้นมองดูแล้วจะเหมือนกับอุปสรรคเหมือนกับปัญหาเหมือนกับวิกฤตที่คุณนั้นต้องเผชิญแต่ท้ายที่สุดแล้วครับสิ่งเหล่านั้นจะผลักดันคุณไปพบเจอสิ่งที่ดีกว่าครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับว่าในช่วงแปดจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วงแปดจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับแปดจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะนะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์ครับจะพูดถึงรายจ่ายที่มากกว่ารายรับนะครับเรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็มักจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งที่คนเกิดวันพุธกลางวันได้วางแผนไว้แล้ว และอีกหลายส่วนที่คุณนั้นไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า และจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มาแบบกระทันหัน คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะแล้วก็หมดเงินไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการหมดเงินก้อนโตนั่นเองในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันระมัดระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีครับ รักษาในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้สมดุลกันนะครับ สถานการณ์เหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันที่จะดีขึ้นผ่านการทำสิ่งต่างๆจะมีเงินเข้ามามากขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินโดยตรง หรือในทางอ้อมนะครับจากคนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็เป็นได้นะครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ต้องบอกว่าหากคนเกิดวันพุธกลางวันกำลังมองหาการทำอาชีพเสริมรายได้เสริม นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นนะครับ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยเราจะพูดถึงการที่หากใครสักคนหนึ่งจะเริ่มต้นในการ ตั้งกิจการหรือว่าทำอะไรเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ เป็น อาชีพเสริมก็ถือได้ว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภแล้ว ดวงโชคลาภไม่โดดเด่น แต่หากใครจะเสี่ยงโชคกับโชคลาภที่เป็นโชคลาภที่ได้มาแบบลับๆนะครับ ก็ถือว่าเสี่ยงได้นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่ได้ลุ้นอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ในเรื่องของโชคลาภไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราที่คุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาการเงินของคุณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการมองหาการทำสัมมาชีพ การสร้างอาชีพ การสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ผ่านการทำงานครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากกว่าเรื่องของโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เมื่อมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออม หรืออย่าลืมคิดถึงเรื่องของการนำเงินเหล่านั้นไปต่อยอดให้เงินนั้นงอกเงยนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักนะครับ ว่า แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับ จะเป็นเรื่องของมือที่สามก็ได้ จะเป็นปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวระหว่างคุณและคนรักก็ได้เช่นกันนะครับไพ่ Temperance นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ หรือคนที่ครองคู่กันอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องระวังหลักๆนะครับ ก็คือการระวังในเรื่องของปัญหาจุกจิก การมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นจากปัญหาจุกจิกปัญหาเล็กๆน้อยๆที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ถึงกับเลิกลา บางคู่ก็ต้องแยกกันอยู่ แต่ก็ไม่แยกจากกันซะเลยทีเดียวนะครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันก็ว่าได้ครับสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครบางคนเข้ามาในดวงชะตาความรักมากกว่า หนึ่ง คนด้วยนะครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนโสด แต่ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว นั่นเองครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปครับสำหรับคำทำนายในวันนี้นะครับ ก็ครบถ้วนกันไปทั้งในเรื่องของดวงชะตาความรัก การงาน การเงินครับ ขอให้คำทำนายในวันนี้ คำทำนายใดที่ดีนะครับ ก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจ คำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวัง ก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดเตือนใจนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ